สวัสดีครับ ผมนายพุทธกรแก้วกำครับ
ผมนายณพล หอมพิกุลครับ
เอ่อวันนี้ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องหนึ่งที่ส่งผลต่อประเทศไทยอย่างยาวนานนั่นคือสงครามเย็นนะครับ สงครามเย็นคือความตึงเครียดระหว่างสองขั้วอำนาจใหญ่ของโลกหลังสงครามโลกครั้งที่สองคือ สหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต แม้ไม่เกิดสงครามโดยตรงระหว่างสองประเทศนี้ แต่การแข่งขันทางการเมืองเศรษฐกิจและอุดมการณ์เกิดขึ้นอย่างรุนแรงทั่วโลก ประเทศไทยในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองก็ไม่ได้อยู่นอกเกมนี้ด้วยเหตุผลทางภูมิ ภูมิรัฐศาสตร์และการเมืองสหรัฐอเมริกา เมืองเมืองไทยเป็นพันธมิตรสำคัญในการต้านคอมมิวนิสต์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ส่วนแนวคิดคอมมิวนิสต์จากจีนและเวียดนามก็มีอิทธิพล ต่อภูมิภาคทำให้ไทยตกอยู่ในความตึงเครียด ภาไอ ขอขออภัยครับตึงเครียดทั้งภายในและภายนอก ในด้านการเมืองภายใน สงครามเย็นทำให้ประเทศไทยมีรัฐบาลทหารหลายชุดที่เน้นความมั่นคงและต่อต้านคอมมิวนิสต์ นโยบายเหล่านี้ส่งผลต่อการศึกษาการเมืองและการสังคมอย่างชัดเจน นักศึกษาและประชาชนที่ถูกมองว่า ใกล้คอมมิวนิสต์ถูกจับกุมถูกตรวจสอบ หรือแม้แต่ถูกปราบปราม ขอเชิญคุณณพลต่อครับ
ด้านเศรษฐกิจและการทหาร สหรัฐอเมริกาสนับสนุนเงินและอาวุธให้ประเทศไทย มีการส่งเจ้าหน้าที่มาฝึกทหารไทยและให้คำปรึกษาการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ทั้งหมดเพื่อการปกป้องไทยตกอยู่ภายใต้อิทธิพลคอมมิวนิสต์ ผลกระทบจากสงครามเย็นให้ไทยยังเห็นได้ชัดเจนในเหตุการณ์สำคัญหลายอย่าง เช่น การปราบปรามนักศึกษาและหนุ่มสาวในช่วงปลาย สองห้า หนึ่งศูนย์ การเข้าไปเกี่ยวข้องในเวียดนาม และการ สร้างแนวคิด ป้องกันคอมมิวนิสต์ในสังคมไทย แม้สงครามเย็นจะจบลงในต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ผลกระทบต่อประเทศไทยยังคงอยู่ในด้านการเมือง วัฒนธรรม และความคิดของคนรุ่นนั้น เป็นบทเรียนให้เราเห็นว่าอิทธิพลของโลกสามารถส่งผลกระทบ การตัดสินและเสรีภาพของประเทศเล็กๆ อย่างไทยได้มากเพียงใด ม็อบ
และต่อไปนะครับ เออเราจะพาคุณย้อนไปวันนี้เราจะพาคุณไปย้อนไปยังเหตุการณ์ที่ถูกจารึกในประวัติศาสตร์ไทย เหตุการณ์วันที่ สิบสี่ ตุลาคม พศ สองห้าหนึ่งหก หรือที่หลายคนเรียกว่าวันมหาวิปโยค โอเคครับ หากย้อนกลับไปในวันเวลานั้นประเทศไทยอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลทหารมานาน ประชาชนแทบไม่มีสิทธิในการกำหนดอนาคตของตัวเอง นักศึกษาและประชาชนจำนวนหนึ่งเริ่มรวมตัวเรียกร้องให้มีรัฐธรรมนูญและการปกครองในระบอบประชาธิปไตย สิบสาม ตุลา สองห้าหนึ่งหก นักศึกษาและประชาชนหลายแสนคน รวมตัวกันที่มหาลัย ธรรมศาสตร์ และเดินขบวนไปยังพระบรมรูปทรงม้า พวกเขาต้องการเพียงสิทธิขั้นพื้นฐานในการมีส่วนร่วมทางการเมือง แต่รุ่งเช้าวันที่ สิบสี่ ตุลา ถนนราชดำเนินเต็มไปด้วยผู้คนมากกว่า ห้าแสน คน นั่นคือภาพที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อนในสังคมใด ประชาชนหลั่งไหลออกมาด้วยความหวังความเชื่อว่าประเทศไทยจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น แต่หวังว่า ขออภัยครับ แต่ความหวังกลับถูกบดบังด้วยความรุนแรง กองทัพและตำรวจถูกส่งเข้ามาสลายการชุมนุม มีทั้งแก๊สน้ำตา ปืน และรถถัง การเผชิญหน้า กลายเป็นโศกนาฏกรรม กรุงเทพมีผู้เสียชีวิตกว่า เจ็ดสิบ คน และ บาดเจ็บนับพัน ความสูญเสียครั้งนั้นกลายเป็นแรงกดดันมหาศาลต่อรัฐบาล จอมพลถนอมกิตติขจร และจอมพลประภาสจารุเสถียร ต้องลาออกและออกนอกประเทศ ประชาชนได้รับชัยชนะ แม้ต้องแลกด้วยชีวิตของเพื่อนร่วมชาติ สิบสี่ ตุลา สองห้าหนึ่งหก จึงไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์การเมือง แต่เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ เป็นวันที่แสดงให้เห็นว่าพลังของประชาชนสามารถเปลี่ยนแปลงประเทศได้จริง และเป็นเครื่องเตือนใจให้เราทุกคน ตระหนักถึงคุณค่าของเสรีภาพและประชาธิปไตย
และเราจะพาคุณ การเมืองยังเต็มไปด้วยความตึงเครียด และเมื่ออดีตผู้นำทหาร จอมพลถนอม กิตติขจร เดินทางกลับประเทศในปี สองห้าหนึ่งเก้า ความไม่พอใจก็ปะทุขึ้นอีกครั้ง นักศึกษาและประชาชนจำนวนมาก ออกมาประท้วงโดยเฉพาะที่มหาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ การชุมนุมดำเนินไปด้วย อย่างตึงเครียด มีการแสดงละครสะท้อนเหตุการณ์ การเมือง แต่กลับถูก ฝ่ายตรงข้ามตีความว่าเป็นหมิ่นพระบรม ราชานุภาพ ข่าวลือข่าวปลอมและปลุกปั่นในสังคม ทำให้บรรยากาศตึงเครียดยิ่งขึ้น
ภาพเหตุการณ์ หก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า กลายเป็นบาด ผลทางประวัติศาสตร์ที่ฝังลึกแค่ไม่ใช่แค่เพราะจำนวนผู้เสียชีวิต แต่เพราะความโหดร้ายที่ประชาชนทำต่อกันเอง และยังสะท้อนถึงความเปราะบางของประชาธิปไตยไทยในเวลานั้น แม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปี หก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า ยังคงเป็นเหตุการณ์ที่สังคมไทยต้องหันกลับมาทบทวนเพื่อเรียนรู้จากอดีต ป้องกันไม่ให้ความรุนแรงเกิดซ้ำอีก และเพื่อย้ำเตือนว่าการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งควรทำด้วยสันติไม่ใช่ด้วยกระสุน นี่คือเรื่องราวของ หก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า เหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอีก ขอบคุณที่ติดตามและพบกันใหม่ในตอนถัดไป
สวัสดีครับ
สวัสดี